คีบ
โอ้โห
ใช่คีบแกมโบ สี่สามหนึ่ง
วิถีพ่อค้าออนไลน์นะครับของพี่หนุ่มไหมไทยแสงทองฟินแลนด์นะครับ
หนึ่งคู่ สี่สิบสองหนึ่งคู่ สี่สิบเอ็ดหนึ่งคู่
เสื้อแดงๆนี่อะไรแอดมินมานะ
สี่สิบสองคู่
แอดมินใหญ่
แอดมินใหญ่ ใหญ่มากไหมแอดมิน
สี่สิบสองคู่
หน้าผากลานใหญ่
ใช่สี่สิบสองคู่
อะไรนะแม่
หน้าผากล้านใหญ่
เป็นตะยอดขายทะลุ
สามสิบเจ็ดสองคู่
รอขายทะลุล้านเพราะว่าดูจากแอดมินแล้วเป็นล้าน
สามสามสิบแปดหนึ่ง้คู่
โอ ย แม่แอนแกง
สามสิบหกหนึ่งคู่
แค่แอดมินแอดมินร้านนี้โง่เฮงดีเลย
พ่วงเบิร์ดเหรอฮะ โนกอ่ะโนกอ่ะรู้จักเปล่าโนกอ่ะ
ก็ทำเป็นกันดิ อ่านเสร็จ
น้ำผักเศรษฐีนะครับพี่น้อง โอ้ย แกงกันประจำ คือไปซอยไอ้ายเขยนั่นน่ะ
ฮะ
คือไปซอยไอ้ายเขยแน่
เดี๋ยวมันสิงง
สิงงบ่
แม่น
ตั้งแต่ตลาดปิดไม่ได้ไปแล้ว
แม่น
เศร้าขายแล้ว
ก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> อยู่กับเรานี่ล่ะ
ใจเสือ
ก็มาเป็นแอดมินแน่นั่นล่ะ
ครับ
เอาก็ไปซื้อมาแล้วเนาะ
เหลืออีกประมาณกี่กี่คู่ฮึสายตา พันคู่บ่
หมดขั้นบ่
แมน
เอาก็ไปซื้อ
เบิดขั้น
จะสอมากไรเลี้ยวแล้วก็จะ
หลายอยู่เด้
ถามอยู่เข้าที่ถามเบิดตัว
พันคู่
นี่ฝากอยู่ก็ถามเลยตัว
เพิ่งอยู่เด้
ถึงอยู่เนาะ
ใหญ่
บ่
ประมาณ
โดยประมาณนะ
โดยประมาณน่าจะประมาณหนึ่งพัน
ได้เลย
ทรูลูนะครับ
ว่าหรอก แล้วก็สิถาม
ขอบคุณค่ะ
ขี่รถไปถามฮอดร้านตัว
จ่ายให้แม่ไม่เป็นไรจ้า
กองเชียร์นะครับ
เป็นตายานเนี่ยปีใหม่แบบเดินเอาขึ้น
กองเชียร์ พ่อขาไม้นะครับพ่อขานุ่ม
เอาขึ้นยานแต่
ที่บอดวิดกามา น้องตุยมุยกามานะครับผม
ไม่น่ากลัวหรอกเบาๆ
โอ้ยน้ำตาสิไหล
ไรนี่กูเยกูเสียวสิ
น้ำตาจะไหล
ส่งไปเขาด้วยเหรอตังไม่ได้เขายืนบอก
ไอ
ไม่ใช่เขาให้ส่งพี่หนุ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่หนุ่ม
สุดยอดเลย เยอะมากๆนะครับ ช่วยซื้ออุดหนุนพี่หนุ่มด้วยนะครับ
งามนอนบัด
อุ้ย รองเท้าอันนี้คือใหญ่กว่า
ฟองหนึ่งมันตกสามพันกว่า
อันนี้รองเท้าบอกหนู
รองเท้ารองเท้าใครก่อน
เขาจากไปแล้
รองเท้าบักหิว
รองเท้าอะไร
ว จำสาร
ใหญ่
บ้าน
ใหญ่มากวะ
กับผู้สาวอุบลนคร
สกลนครครับ
เอาสกลสมบอก
ไฟก็จัดเต็ม
เขาเขามีลิขสิทธิ์หรอกมั้ง
ก็สปอนเซอร์มาได้นะครับ กี่โต้ครับ นี่บอกเลยผ่านคลิป
ก็สปอนเซอร์
เกินได้แล้วเมื่อนี้ได้เป็นชั่วโมงกี่ตู้นั่น
โอ้เนอะไดวะ ก็สปอนเซอร์มาได้
แอดดานำด้วยครับ
แต่ว่า แกมบนใส่ดีหรือ
แกมโบใส่ดีใช่ไหมครับ
เขาแคปรูปพี่วันพี่แรมไปโพสในเพจนี่
ขออนุญาตถ่ายคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ ยังก่อนครับ แกมโบซื้อจากพี่นุ่มอยู่ป่ะครับนี่
บอซื้ออยู่กรุงเทพ
อ่ะทำเงินแล้วก็
แต่ยี่ห้อเดียวกันที่คนขาด
ยี่ห้อเดียวกันได้อยู่
หนูมีไลน์แกหนู
ผ้ามันเปียกนี่
ได้อยู่
ครับ
หมวกก็ลง
หมวกเออ
น้องตุ้ยก็แอดด้า
โอนแล้วบอก
ครับผม
ครับผมจาก
โอนเดี๋ยวผมบอกแล้วก็ได้
จาก
น้ำเงินสี่สิบสี่หนึ่งจ้า
จากไหนวะ จากกันโรบินสัน
โอ้บริเกียวครับ
สี่หนึ่งคู่
ร้านไอ้หนุ่มเลยนะครับ
สี่สิบสามหนึ่งคู่
อันนี้อาดิดาสบอก กับพี่ซื้อฟอฉันมันมัน
เอาโทรศัพท์ลงมาให้
พูดไม่ปอเลยงาน
อันเข้าไปซื้อน้ำกันอยู่
ฉันมาในใส่ยงฉันอยู่ใส่บุนี่
สี่สิบสองหนึ่งคู่
ไม่ลงหมองเหรอวะ
ฉันถือจะครูสองครูบอก
นะพี่หนุ่มกำลังเช็คส
สอง
สี่สิบหนึ่งหนึ่งคู่
ต็อกนะครับ
กับกระเป๋าลายพี่เอก
แล้วก็แอดมิน
สี่สิบหนึ่งคู่
พันล้าน แม่ปอ ช่างแต่งหน้าปรเมศเวดดิ้งแสงทองฟินแลนด์
จะเต็มเนาะ
ชื่อ ชื่อเก่าชื่ออะไร
เนี่ย
ชื่อเก่าชื่อใหม่
สามสิบเอ็สี่สิบสองเพิ่มอีกคู่หนึ่ง
ใครอนุญาตให้ใช้แสงทองฟินแลนด์คะ
ไม่รู้ครับ
มีใครอนุญาตหรือยัง
ทำไงจะยิ้มเหมือนวินเนอร์เลยปะ
ฮะ
ยิ้มแบบฉีกๆแบบ
เว้ย
พ่อมันตึงตรงนี้ไง
แม่ไม่ใช่นางยิ้มแบบมีเสน่ห์แบบ แบบว่ามันแหลมแบบนี้สินะ แล้วตานางก็ยิ้มด้วยแต่ถ้าเกิดนางเสียสตินางก็ไม่ตานางก็จะเบลอๆหน้าก็จะแดงๆ
สามสิบเจ็ด
เสียสติ
ไม่มาเสียสติแล้ว
แล้วก็จะร้องเพลงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วมันเสียสติโคตรเบิ่งไงเลย
สามสิบแปดสองคู่
ไม่ได้เลยแบบเบอร์
มันเป็นยังไงครับผมเสียสติ
สามสิบหกสองคู่
นอนนอนนอนระหว่างนอนนะ
เศร้าเสียสติแล้ว อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นแวบๆอยู่กระท่อม
โอ้ยกับพลาดแต่ใจจะโป้ยหลี
กระท่อมท่ำใจ
นะ
โอ้ยหนูได้สามหมื่นแล้วมันก็เลยหลุด
เอ้าสาวๆทำอะไรกันน่ะ
ยายนวลกำลังทำเล็บ
สวัสดีครับยายนวลกำลังทำเล็บเหรอ
ใช่
แล้ว
ยายนวลเสริมสวย
ยายน้ำตาลทำเล็บไหม
ทำเรียกยายทำไม
ยายนวลทำเล็บด้วยครับ อันนี้ช่างอะไรครับนี่
พี่หมิว
ช่างพี่หมิว น้องน้ำตาลทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จก่อนเพื่อนเลย
เหรอ
พี่มิกก็ทำ
เกี่ยวเงินเงิน
น้องมิกมาจอบเบิ้งผู้สาวครับ
ว่ามาจอบเบื้องใหญ่ให้กำลังใจสวัสดีครับโว้ย
แอบรักน้องนวลได้นี่
แบบเพลงมากเราสดมาก
แอบรักน้องนวลคักๆเลยยายนวล
หน้าสดมากพี่
ไม่เห็นหรอกพี่ไม่เห็นหรอก โอ้ฉีด
แอบรักน้องคนเดียว
แอลกอฮอล์ด้วย
เท่า
ไหนดูเล็บน้องน้ำตาลหน่อยสิ
อุ้ย
พี่ขอดูหน่อยครับ
อุ้ยบัว อุ้ยบัว
ระวังนะ
สีแดงแบบเจ็บ
มีที่อยู่ในสังคม
มาทางนั้น
เอามือมาดิจะได้รู้ว่าเจ็บไหม
อันนั้นก็น้อง ยังก็คือ น้องเคส ยังก็คือมาสั่ง
ลืมชื่อแล้ว
พีท
น้องเคส
ถึงหัวเย็นหนูพี่
เขียนด้วยว่าลืมซื้อ
<laughs> เดี๋ยวมาด้านถึงครับน้องเคส อะไรก็น้องเคสและน้องนาริตะยังก็ซื้อ ยูทูบ
พี่
พี่เคสน้องนาริตะ น้องเคสกับพี่นาริตะนะครับ
พี่นาริตะอะไร พูดผิดหรือเปล่า
อันนี้ช่อง
ครับ
น้องมิกกีตาร์ชาแนลนะครับ
ไม่ต้องไปติดตามนะคะ
คนโสดก็มาที่หลัง
โสดแล้วเนาะ
เอาส่วนเราปะครับนี่
โอ้ยโสดโดนแล้ว
หยอก
อยู่
หยอกซื้อๆนะครับหยอกซื้อ
ละ
แก้ว
ไปขาเฮ็ดเล็บก็ได้ โอ้ย หากินง่ายคักจังวะ
<laughs> ไปดีกว่าให้สาวๆเขาทำกันนะครับ
มาถ่ายคนดำได้ไหม
คนถ่ายก็ดำ แล้วก็ไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่า เพราะว่า
โอ้ยสาม
ยางแปรนะครับ
สี่สิบสาม
ไม่แปรดีที่นี่
ไอ้ไปนะ
ยางรถแม่ปอแปรนะครับ ไม่รู้ใครมาปล่อยนะครับ คนสร้างหลายกันสิแหละครับ แม่ปอนะ วินเนอร์อาจจะปล่อยก็ได้ครับ แม่ปอจะได้กลับบ้านไหม
จะได้กลับแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
ไม่แล้วแล้วยางยางรถเราล่ะ
สามสิบเจ็ดสองคู่ยาย
ยางก็
ใช่สามสิบเจ็ดสอง
ฮะ ยางรถก็
สามสิบหกหนึ่ง
บดกลับก็ได้หรอ
บทกลับก็ได้นะ
สามสิบหกหนึ่ง
แต่จริงๆรถรถใหญ่
บ้างก็ได้เดี๋ยวสิไปเลี้ยง
รถใหญ่มันกับอันนี้ได้อยู่เด้
อืม
บ่มีสั่ง
อย่างอะไรบ่
อยู่ข้างล่าง
สามสามสิบแปดสอง
โอเคนะครับ ให้แม่ปอทำงานนะครับ
สามสิบแปดสองเด้อ
ไม่ได้ทำงาน
มีค่าแรงไหมนี่แม่
ไม่มีค่าแรง แต่รองเท้าไปแล้วสี่คู่
อันนี้คือค่าแรงรองเท้า ทำไมวินเนอร์ได้ซื้อล่ะ
ฮะพี่เนยไม่ทำเนาะ
วินเนอร์ วินเนอร์ อันกระตุกรถซอยอยู่ว่าสันนี่
วัดมันช่วงไหมน้องคอย
เอาหมดมีแค่นี้เหรอ
ใช่ดำมีแค่นั้นแหละ
เตรียมตัวดำล้วน
ขอให้พี่หนุ่ม
ใช่
กีบโอเค
อ่า เฮงเฮงเฮงนะครับ
ดำล้วนไง
ขายหมดเร็วๆนะครับผม
อย่าเพิ่งมาเฮงๆค่ะ ตอนนี้ตอบให้มันทันก่อนค่ะ
ก็โอ้ยอดเยอะมาก ตอบจะไม่ทันแล้วนะครับ
อะไร
ร่วมสู่แอดมิน
ลาย
ขายเกือบอีก
มาขายเกือบนะครับ
น้ำตาล
เนี่ย
น้ำตาลล้วนนะ
โอเคนะครับผม
ซี เอส
หลังจากเพื่อนเป็นแอดมินขายรองเท้านะครับ พี่ปอนะครับ แล้วก็มาจูจีนะครับผม ล้อเล่นนะครับ
เออ เอฟซีเพื่อนแองหลายอยู่เด้อ
บ่บ่เป็นหยังแม่ปอไหวอยู่
ใน
บ้านฮักแม่ปอ
ไม่มีมีแต่มีแต่แอนตี้
ครับ
ไม่มีบ้านฮักหรอกมีแต่คนเกลียดมีแต่คนเกลียดแมงปอ
น้องตุ้ยนุ้ยกำลังเช็คแฟนเพจให้กับแม่ปอนะครับ
ไม่อันเหรียญอ่ะ
นี่มัน สิได้เงินบ่เนาะบัดนี้
นั่นล่ะ
ค่าชำระชำระเงิน
มันไม่มีชำระจากที่
โอเคนะครับ อุ๊ย
นี่แหมหนึ่งหกหกสอง
สะดุดรัก
อัปเดตครับ
<laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยว
ก็วินเนอร์ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่า พี่ๆ แม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์ กดติดตามวินเนอร์นะครับผม ก็หวังว่านะครับ จะมีโชว์ดีๆ ให้แม่ๆดูต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาคือบอกหวานหวานใช่ปะ
ก็เป็นคนอ่อนหวานอ่อนหวานจ้า
ตาก็หวานด้วยมาดึกมา
<laughs> อุ้ยตาก็หวานช่วงนี้คนยิ่งแบบว่า เห็นเราตาหวานไม่ได้เลย เราอาจจะแบบแผ่ร่มแผ่ยังก็ได้นะครับผม
แต่ลง
แซว <laughs> กลับมาอยู่ในเส้นทางแล้วไม่ทะเลทลายแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามช่อง The วินเนอร์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์สดครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
แต่ว่า